สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ พบกับ X คนชอบเที่ยวอีกแล้วนะครับ ในคลิปที่แล้วนะครับ X พูดเกี่ยวกับเรื่องแม่น้ำชีนะครับ ซึ่งแม่น้ำชีนะครับก็เป็นแม่น้ำที่ยาวที่สุดในประเทศไทยนะครับ ก็มีความยาวอยู่ประมาณ 700 นะครับ 65 กิโลเมตรนะครับ แล้วก็เป็นพื้นที่ลุ่มนะครับประมาณอยู่ 49,480 ตารางกิโลเมตรนะครับ ก็เป็นแม่น้ำที่ยาวที่สุดนะครับ แล้วก็เอ็กก็เข้ามาจนถึงในสุดนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่บ้านโหลนนะครับ บ้านโหลนเขาตั้งอยู่ในอำเภอหนองบัวแดงนะครับ ซึ่งเขาก็เป็นหมู่บ้านที่อยู่สุดนะครับของจังหวัดชัยภูมิ แล้วก็ด้านหลังของเราก็คือเป็นภูเขานะครับสลับซับซ้อนนะครับ ซึ่งเป็นต้นกำเนิดนะครับของจังหวัด ชัยภูมิ แล้วก็เป็นต้นกำเนิดของแม่น้ำชีนะครับ ตรงนี้นะครับเขามี แม่น้ำหลักๆที่ไหลลงมาจากเทือกเขานะครับ ก็มาประจบกันอยู่5สายด้วยกัน ก็เป็นลำน้ำพรมนะครับลำน้ำพอง ลำน้ำเซิงนะครับลำน้ำปาว แล้วก็ลำน้ำยังนะครับ ซึ่งไหลมา ประจบกันแล้วก็ลงไปที่ชัยภูมิ ไปนครราชสีมา ไปขอนแก่น ไปมหาสารคาม ไปจังหวัดกาฬสินธุ์ ไปร้อยเอ็ด ไปยโสธร ไปอุบลราชธานี แล้วก็ถึงศรีสะเกษนะครับ จุดนี้นะครับก็เป็น ภูเขานะครับ ซึ่งเป็นต้นกำเนิดนะครับของแม่น้ำชี ก็เลยพาเพื่อนๆนะครับเข้ามาดูบรรยากาศนะครับ ซึ่งมันเป็นบรรยากาศที่สุดยอดนะครับ วิวพาโนรามานะครับ แล้วก็พื้นที่ตรงนี้นะครับเป็นพื้นที่ที่เขียวขจีนะครับ เหมาะแก่การทำรีสอร์ทนะครับ อีกไม่นานนะครับ คงอาจจะมีรีสอร์ทเกิดขึ้น เพราะว่าจะมีเขื่อนหนึ่งที่เขามีเป็นเขื่อนวังสะพุงนะครับเป็นเขื่อนกำลังทำนะครับ อาจจะเป็นแหล่งท่องเที่ยวใหม่แลนด์มาร์คใหม่ของจังหวัดชัยภูมิในเขตพื้นที่ ตรงนี้นะครับเอ็กก็เลยพาเพื่อนๆเข้ามาดูนะครับ จุดกำเนิดของแม่น้ำชี แล้วก็เทือกเขาที่สลับซับซ้อนของจังหวัดชัยภูมิ แล้วก็ติดกันอยู่กับจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ ส่วนอีกฝั่งตรงข้ามนะครับ เป็นจังหวัดเพชรบูรณ์ก็จะเป็น ติดกับน้ำหนาวนะครับ เลยขึ้นไปก็จะเป็น ภูทับเบิกนะครับ ซึ่งเราก็อาจจะรู้จักเขาค้อภูทับเบิกนะครับ ตรงนี้ก็ไม่แพ้กันนะครับ เป็นวิวที่สวยแล้วก็เป็นบรรยากาศที่ดีนะครับบางท่านอาจจะยังไม่เคยรู้จักกันนะครับ จุดนี้นะครับเป็นจุดชมวิวที่สวยงามที่สุดนะครับ ซึ่งผมก็เพิ่งเคยเข้ามาแล้วก็เลยรีวิวให้กับเพื่อนๆได้รู้จักกัน ส่วนนี้นะครับเขาตั้งอยู่บ้านโหลนนะครับ ซึ่งเป็นหมู่บ้านที่อยู่ในสุดนะครับของอำเภอหนองบัวแดงห่างจากอำเภอเมืองมาอยู่ประมาณ 100 กิโลเมตรนะครับ ส่วนพื้นที่ตรงนี้เขาก็จะทำเป็นไร่สวนมะม่วงกันเยอะนะครับ แล้วก็จะมีการปลูกต้นปาล์มเกิดขึ้นด้วยนะครับ ส่วนมากก็จะเป็นไร่มะม่วงนะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับมะม่วงตรงนี้ก็ทำเป็นอาชีพหลักนะครับของหมู่บ้านไปแล้วนะครับ เป็นวิวที่สวยงามมากนะครับ จึงอยากจะให้เพื่อนๆได้รู้จักกัน ก็เลยพาเข้ามาดูนะครับ วิวพาโนรามาแบบนี้นะครับ หาที่ไหนไม่ได้อีกแล้วนะครับจังหวัดชัยภูมินะครับ เป็นจังหวัดที่เป็นพื้นที่ที่สวยงามนะครับถ้ามีการ ทำเป็น แหล่งท่องเที่ยวเชิงธรรมชาตินะครับ ตรงนี้เป็นอีกจุดหนึ่งเลยนะครับ สวยงามบรรยากาศดีนะครับ อยากให้เพื่อนๆได้รู้จักกัน แล้วก็ทำความรู้จักนะครับกับจังหวัดชัยภูมิกันมากยิ่งขึ้นนะครับก็ขอขอบพระคุณนะครับ ท่านที่ติดตามนะครับกับช่อง X คนชอบเที่ยวนะครับ แล้วก็ถ้าท่านใดแวะเข้ามานะครับ ก็ฝากกดนะครับแชร์นะครับ กดไลค์นะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ